จะเสียหน้ากลัวจะเสียหลืมกลัวจะเสียหลอกนะเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกในชีวิต ปรากฏว่าไปนั่งนะไลฟ์สดผ่านไลฟ์สดพอเซ็นสัญญาเสร็จเพิ่งจะไลฟ์สดบอกประชาชน บอกว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้ ประเทศไทยไม่มีตรงไหนที่เสียเปรียบเสียเปรียบไปแล้วเว้ย ทั้งหมดนั่นเนี่ยมันเป็นเกมของเขมรทั้งหมดเป็นเกมของฮุนเซนคนเล่นละครเกมนี้ก็คือฮุนมาเน็ต ไม่เห็นหรือไง ในเวทีที่คุณอนุทินกำลัง speech อยู่ปรากฏว่าฮุนมาเน็ตซุบซิบซุบซิบสับเซ็งสับเซ็งซุบซิบซุบซิบแล้วหัวชนหัวกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขาเห็นกันทั้งโลกเลยเห็นหรือยังวันนี้นายกอนุทินเนี่ยกลายเป็นตัวตลกในเวทีโลก มันไม่เกี่ยวอะไรกับสันติภาพเลยในเมื่อคุณเสียดินแดนไปแล้ววันนี้เสียโอกาสโอกาสในการจะได้ ปราสาทตาควายกลับคืนมาเป็นศูนย์โอกาสในการที่จะเสียปราสาทตาควายเป็น 80% โอกาสในการที่จะได้บ้านหนองจานกลับมาเป็นศูนย์แต่โอกาสในการเสียบ้านหนองจาน 90% โอกาสในการจะได้บ้านหนองยาแก้วกลับคืนมาเป็นศูนย์แต่โอกาสในการเสียดินแดนคืนไปแล้ว คืนไปโอกาสในการเสียดินแดนเป็น 90% โอกาสในการที่จะเสีย อำเภอเมืองตรงท่าเส้นจังหวัดตราด 90% ตรงจุดที่มันเนี่ยเอาคาสิโนมาครอบหัวกระบาลราชการไทยอยู่ตอนเนี้ย นอกจากนั้นปราสาทขยาซึ่งเราเพิ่งจะค้นพบว่าประเทศเขมรมายึดครองอยู่แถมยังมีการโฆษณาว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศเขมรแต่เสือกอยู่ชายแดนประเทศเราและเสือกอยู่ในเขตอาณาจักรประเทศไทย ชิบหายโอกาสในการเสียปราสาทขยาทั้งหมดกลายเป็น 80% อีก เอาอีชิบหาย